บริษัท SWP Group จำกัด เปิดตัวนักแสดงดังอุ้มลักขณาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์ใหม่ในกลุ่มเครื่องดื่มภายใต้แบรนด์ SWP Bird Nest Coffee เพื่อสื่อถึงภาพลักษณ์ของคนรุ่นใหม่ที่ให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพและความงามอย่างสมดุล โดยนางศิราพร สงสอนผู้บริหารแบรนด์เปิดเผยว่าการเลือกอุ้มลักขณามาร่วมงานในครั้งนี้ เป็นเพราะบุคลิกและแนวคิดการใช้ชีวิตสะท้อนถึงความใส่ใจสุขภาพและพลังบวก ซึ่งสอดคล้องกับทิศทางของแบรนด์ที่ต้องการสนับสนุนแนวคิดสุขภาพดีเริ่มต้นได้ในทุกเช้า การเปิดตัวดังกล่าวถือเป็นอีกก้าวหนึ่งของแบรนด์ SWP ในการขยายกลุ่มผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพและความงาม เพื่อตอบรับกระแสการใช้ชีวิตเชิงสุขภาพที่เติบโตขึ้นในปัจจุบันค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนนะคะ ก็วันนี้แบรนด์ SWP นะคะเดินทางมาถึงปีที่ 12 แล้วนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสินค้าตัวใหม่นะคะ เป็น Bird Nest Coffee นะคะ เป็นกาแฟคอลลาเจนรังนกนะคะ แล้วก็ได้พี่อุ้มลักขณามาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ พี่อุ้มน่ารักมาก คือทำงานเกินที่คุยกันไว้มากนะคะ แล้วก็พี่อุ้มเต็มที่นะคะ แล้วก็พี่อุ้มเนี่ยที่เหตุผลหนึ่งที่เราเลือกพี่อุ้มมาเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยก็คือพี่อุ้มเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิงที่แบบว่าหุ่นดีสุขภาพดีเนาะ แล้วก็ตรงกับ target product ของเราด้วยค่ะ
จริงๆต้องเป็นคนที่จะบอกว่าเป็นคนที่ดื่มกาแฟอยู่แล้วอะค่ะเป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟติดกาแฟมากแล้วก็พอทาง Bird Nest Coffee ติดต่อไปค่ะมันก็เป็นอะไรที่ตรงกับจุดประสงค์ของเราอยู่แล้วว่าเราเป็นคนที่ดูแลรูปร่างด้วยแล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็เลือกสิ่งที่ดีๆในการรับประทานในแต่ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอุ๊ยเราตกลงกันอยู่นานเนาะเราแบบพยายามเลือกเชื่อใช่ค่ะ
ใช่ใช่ ใช่พี่อุ้มช่วยเลือกเลย แล้วก็แบบว่าปรับด้วยว่าตรงนี้คือพอเพิ่มความเข้มอีกนิดนึง เพิ่มความนัวอีกนิดนึงได้ไหมว่าพี่อุ้มชอบรสชาติแบบว่าเข้มนัวอะไรเงี้ยก็ปรับให้เลยใช่ค่ะ
กลมกล่อมหอมคือสำคัญคือกินกาแฟเราคือเปิดซองมาต้องหอมเลยใช่ค่ะ
ใช่ เปิดมาคือแบบกลิ่นแบบหอมเลย
ใช่
เห็นบอกว่า product ตัวนี้ช่วยในเรื่องของสุขภาพด้วย
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นสารสกัดหลักๆ ก็จะเป็นตัวรังนก แล้วก็คอลลาเจน แล้วก็ยังมีตัวพรีไบโอติกด้วยช่วยปรับสมดุลลำไส้นะคะ ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของลำไส้ด้วยใครที่มีปัญหาเรื่องอาการขับถ่ายอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะช่วยด้วย
ใช่เพราะอุ้มเนี่ยมี
ได้
<laughs> ปัญหาเรื่องของการขับถ่ายเลยค่ะบางคนเนี่ยทานกาแฟก็จะรู้สึกว่าบางคนอาจจะแบบขับไม่ออกอะไรเงี้ยแต่ตัวเนี้ยค่ะก็คือมีพรีไบโอติกที่ไปช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลลำไส้
ใช่ค่ะ ก็หลักๆเลยก็คือการตลาดตอนนี้ถ้ามาแรงสุดๆก็จะเป็น TikTok เนาะแล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นไลฟ์กับคนดังต่างๆนะคะแล้วก็อาจจะมีออกรายการต่างๆด้วยให้พี่อุ้มออกรายการด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะสำหรับคนที่มองหากาแฟเพื่อสุขภาพนะคะอยากทานแล้วก็รู้สึกว่ามีทางเลือกที่ดีนะคะคนที่เป็นเบาหวานก็สามารถทานได้นะคะนี่ดูนี้เรามีสัญลักษณ์นี้ด้วยใช่
ใช่ อ่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสัญลักษณ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะคะได้รับการตรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะของเราเนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะคะแล้วก็ ช่วยในเรื่องของรูปร่างด้วยนะคะก็อย่างที่เห็นว่าอุ้มก็แบบดูแลตัวเองดีจริงๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกสิ่งที่เราเลือกมาตัดสินใจที่จะมาเป็นพรีเซนเตอร์ตัวไหนเนี่ยทุกอย่างต้องผ่านการทดลองแล้วจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณเป็นขาช่องทางในการจัดจำหน่ายนอกจาก TikTok
ช่องทางในการจัดจำหน่ายตอนนี้ก็จะเป็นในทางเพจ TikTok นะคะSWP Thailand ได้เลยนะคะ ก็คือ Search SWP Thailand ก็คือขึ้นเลยไม่ว่าจะเป็นทางเพจหรือทาง TikTok นะคะ